โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆห้อง VIP ทางกลุ่ม LINE นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ในช่อง YouTube นะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่หน้ากระดานเทรดทองคำนะครับ ประจำวันที่ 22 21 เดือน 10 2564 67 นะครับผม แล้วก็เวลา 9 โมง 32 นาทีนะครับผม ตอนนี้นะครับ จากเมื่อเช้านี้เนาะ ราคาทองคำนะได้ขึ้นทำ new high ใหม่นะครับ ราคาสูงสุดก็คือ 2,729 นะครับจุด8นะ อันนี้คือ high ใหม่นะ คาดการณ์ว่าน่าจะสามารถทำ high ได้อีกนะครับ ถึง 2,740 ที่ผมเคยคาดการณ์เอาไว้นะ ถึง 60 ประมาณเนี้ยนะครับ โซนสีเนี่ยแหละครับ โซนประมาณโซนสีฟ้าที่ผมตีเส้นไว้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดู time frame day นะครับ time frame day นะครับ ก็บอกได้เลยนะว่าเมื่อ week ที่แล้วนะครับ ก็ 4-5 วันนะ ก็เป็นการที่แบบยก low แล้วก็ขึ้นนะครับ เป็นทองคำที่เป็นขาขึ้นแบบแข็งแรงมากนะ มีการ break high ใน time frame ใหญ่นะครับ มีการ break high time frame ใหญ่นะครับ เบรกแล้วเนี่ยทิ้งขึ้นไปอย่างแบบ อย่างไม่มีเยื่อใยเลยนะ ผมบอกเลยนะ อย่างไม่มีเยื่อใยเลยนะ ทีนี้ครับ time frame week ก็ปิดเขียวนะ ปิดเขียวนะครับ ปิดเขียวแบบสวยงามนะ เป็นการเบรกขึ้นให้แบบ คือไม่มีวันลงอีกต่อไปแล้วนะ ประมาณนั้นนะครับทอง โอเค เราไล่ไปดู time frame H4 แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้ากระดานของ H4 นะ <coughs> H4 เนี่ย ถ้าที่ผมมองนะ อาจจะเป็นการย่อลงมาในช่วงเทขายช่วงเช้านี้นะครับ เมื่อเช้านี้มีโอกาส ใครที่มีโอกาสเล่นหน้า buy ก็กำไรไปแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นการย่อลงมาได้ไม่เยอะ ลงมาตรงเนี้ยนิดนึงนะ แล้วก็ ราคาน่าจะ test อยู่ประมาณ 24-25 นะครับ 24-25 ถ้าไม่หลุดนะ ก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นไปต่อนะครับ เท่าที่ผมมองนะ ใน time frame H1 เนี่ย โครงสร้างที่เป็นขาขึ้นจากเมื่อเช้านี้จากวันศุกร์นะ ก็โครงสร้างแข็งแรงเลยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ ตอนนี้เริ่มมีการเทขายระดับหนึ่งนะใน time frame เล็กๆนะครับ แต่ก็คิดว่าถามว่าวันนี้นะ เอาคร่าวๆวันนี้นะครับ ก็ใน time frame เล็กๆเนี่ย M15 M5 M5 M15 30 เนี่ยครับ ก็รอดูนะว่าเราจะเข้าโซนไหนได้ ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นโซนเนี่ย น่าจะย่อลงมา น่าจะย่อลงมาเล่นประมาณโซน 2,720 นะครับ TP โซนประมาณนี้นะครับ TP โซนประมาณนี้ สีฟ้า สีฟ้านะครับ ก็ประมาณ 2,730 ประมาณ 1,000 จุดถึง 40 นะ ก็ถ้าใครเข้าแล้วก็แบ่งออเดอร์ไว้สำหรับการ run นะครับ run ออเดอร์ไว้ TP ประมาณโซน 60 ประมาณเนี้ย โซน 60 ก็ประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณ 50-60 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทองคำยังมองมีขาขึ้นนะครับ ให้เทรด เป็นย่อ buy นะ ตามแนวรับนะครับ แล้วก็ส่วน สัญญาณที่เป็นหน้า sell นะ ก็เป็นการเทรดเก็บกำไรระยะสั้นนะครับ เป็นการย่อเพื่อไปต่อ เขาจะ ลงมาได้ไม่เยอะนะครับ อย่างน้อยก็ต้องไม่เยอะของเราก็เยอะแล้วนะสำหรับทองคำนะก็ 500 600 บางทีก็ย่อเป็นพันนะ ก็สามารถเก็บกำไรก่อนได้นะครับ คือหน้าหลักๆ คือให้เล่นเป็นหน้า buy นะครับ ส่วนหน้า sell เนี่ยก็เป็นเก็บระยะสั้นไปนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัว อาจจะไม่ใช่กลับตัวตามแนวรับและอาจจะกลับตัวในโซนของ แบบว่าก่อนถึงแนวรับหรือในโซนของ ราคาจิตวิทยานะครับนะราคาจิตวิทยา ซึ่งราคาจิตวิทยาในช่วงหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นราคาประมาณสัก 678 แล้วก็ 234 ประมาณเนี้ย จะเป็นกลับตัวโซนเนี้ย ถ้าทุกคนไปตีนะเห็นปะ ลงท้ายด้วย 5 ลงก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเนาะเนี่ยเช้านี้มีการย่อแล้ว มีการเริ่มเทขาย เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงเนี่ยเริ่มมีการเทขายนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอเล่นกันตรงประมาณสัก โซนนี้นะ 20 20 รอรับ เด้งตรงเนี้ย โซนประมาณ 20 นะครับ แล้วก็ TP ก็ ไฮเดิมก็ได้ 29 นะ ไฮเดิม 29 ก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับทองคำเล่นสั้นนะ เก็บสั้นไปก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์คร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่าทองคำวันจันทร์ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ว่าเล่นประมาณโซนนี้ นะครับ 29 นะครับ ก็เดี๋ยวเราคุยเรื่องแผนเมื่อวานนะครับ แผนอาทิตย์ที่แล้วเราก็มีการให้หน้าบาย แล้วก็จะมีการเล่นแบบเล่นเซลล์ระยะสั้นนะ ก็คือเหมือนแบบชน TP แรกก็คือจบไปเลยนะ TP แรกก็จบไปเลย ก็ถือว่า วีคที่แล้วนี่ก็มี SL อยู่ แผนเดียวเนาะ แผนเดียวนะครับ ถ้าใครโดดทันนะ ก็ ใครเก็บ TP 1 ทันนะ ก็รอดนะครับ ก็รอดนะ เพราะว่ามันชน TP 1 เนาะ นะครับ โอเคนะครับสำหรับทองคำ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไม่ได้วิเคราะห์อะไรมากนะวันนี้นะครับ เพราะว่า กราฟเนี่ยในโครงสร้างของ time frame ใหญ่ยังไม่ได้เฉลยมากนะครับ แต่ว่าให้เล่นโครงสร้างเป็นโครงสร้างขาขึ้นแทนนะครับ เนาะ ส่วนเดี๋ยวเราไปดูพวก กราฟอื่น พวก NASDAQ อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม เอาเป็นว่าดูพวก GBP ดีกว่า GBP นะครับ GBP เนาะเดี๋ยวผมขอเคลียร์กราฟก่อน GBP ยังเป็นอยู่ในโซนสะสมนะ อยู่ในโซนที่เขาแบบสะสมราคา ยังเป็นโซนที่แบบ เอ้ย นิ่งๆอยู่นะครับ ยังนิ่งๆอยู่นะครับ เห็นไหมว่าเขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้น กลับไปก็อยู่ประมาณโซนเนี้ยที่ผมบอก โซนเนี้ยนะครับ 208 ประมาณเนี้ย คือซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่า GBP เนี่ย ถ้าใครเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์เบาๆเนาะ แล้วก็กะว่าไว้ run นะครับ เพราะว่า week ที่แล้วเนี่ยผมก็ให้มาเข้าโซนนี้เนาะ ให้มาเข้าโซนนี้นะครับ ก็กะไว้ run เอานะครับ run ยาวๆนะครับ ส่วน BTC นะ BTC นะครับ BTC เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวอาจจะมีการขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ รอบใหญ่นะ ตอนนี้ราคา Time Frame Day เนี่ยก็มีการยกถึง 70,000 แล้วนะครับ มีการ test 70,000 แล้วนะครับ เกือบ 70,000 แล้วมีการ test แล้วนะ มีการ test 70,000 เนี่ย นี่อันนี้คือโซนที่ผมให้เข้านะ ให้เข้าให้เล่นเป็นหน้า buy นะครับ ตั้งแต่แผนก่อนหน้านะ ก่อนเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ BTC เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสขึ้นรอบนี้อีกรอบหนึ่ง และเร็วๆนี้จะมีการทำ high ของเขานะครับ มีการทำ high ของเขาแน่ๆนะครับสำหรับ BTC นะครับ รอบเขามาแล้ว รอบเขาก็ใกล้จะมาแล้วนะครับผมนะครับ เห็นไหม เขามีการพักตัวอยู่โซนบนแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นการเบรกแน่ๆนะครับ เป็นการ break high แน่ๆนะครับ มีแน่นอนนะครับ มีแน่นอนนะสำหรับ BTC นะ ตอนนี้นะครับ ใครที่คิดว่าน่าจะเก็บ BTC ก็ถ้าเขาย่อแล้วนะครับ ถ้าเขาย่อแล้วนะ ก็เริ่มเก็บนะสำหรับ BTC นะสำหรับ Bitcoin นะครับ Bitcoin นะครับ รอบนี้นะครับ น่าจะมีใครที่ทำกำไรได้เยอะนะครับ มีทำกำไรได้เยอะนะครับ รอรับซื้อโซนประมาณสัก 2 โซน 6,600 แล้วก็ไม่ใช่ 66,000 นะ แล้วก็ 67,000 ประมาณนี้นะครับเนาะถ้าลึกกว่านั้นก็ เดี๋ยวเราก็ต้องแบ่งไม้ถัวขึ้นไปนะครับ แต่คิดว่าน่าจะลงมาประมาณโซนนี้ได้นะครับสำหรับ BTC ลองดูนะครับ เพราะว่าถ้าดูในโครงสร้างใหญ่ โซนนี้จะเป็นการพักตัวครั้งใหญ่นะครับ น่าจะเป็นการเบรกขึ้นไปแน่ๆนะครับ เป็นการเบรกขึ้นไปแน่ๆนะครับ เพราะว่า1ไม่หลุด 50,000 แล้วนะ ไม่หลุด 50,000 นะครับ ก็จะเป็นเหมือนการพักตัวแบบเนี้ย การพักตัวแบบเนี้ยนะครับ การพักตัวแบบเนี้ย แล้วก็ขึ้นไป นะครับ นี่ก็เหมือนกัน เป็นการพักตัวแบบ ในโครงสร้างใหญ่ แล้วเดี๋ยวขึ้นไป นะครับ ดูดีๆนะครับว่า ตรงเนี้ยน่าจะเป็นการเบรกแน่นอนนะ เป็นการเบรกแน่นอนนะครับ โอเคประมาณนี้นะ BTC นะครับ ก็เล่นเป็นย่อ buy นะ แล้วก็ส่วนหุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับสำหรับหุ้นอเมริกานะ ผมก็ตอนนี้ผมดูหุ้นอเมริกาอยู่นะครับ เทสลาก็น่าเล่นนะ ตอนนี้เทสลาย่อนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะสำหรับทองคำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงไปแผนอีกทีนะครับ ราคาโซนที่เราควรจะ buy นะครับ ประมาณ 2,720 21 ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณตรงเนี้ยเด้ง buy ตรงนี้นะ 22 ถึง 21 นะครับ 22 ถึง 21 ประมาณนี้นะ โซนสีเขียว สีฟ้านี่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ